ท้องถิ่นหรือไปฝึกงาน ถ้าสามารถจะล่นระยะเวลา ทำให้งานนั้นประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น ประชาชนรอคอยน้อยลง อันนี้เป็นผลงานเชิงประจักษ์เรียกว่าประสิทธิภาพ ทรัพยากรมีจำกัดนะครับ ทรัพยากรเงินเขาเขาคงไม่ให้นักศึกษาไปบริหารจัดการช่วยเขาแล้วครับ เพราะว่ามันมีกฎมีระเบียบอีกเยอะนะครับ ประการที่สองที่อยากให้ ส่องเอาไฟฉายไปส่องหาเพชรทางปัญญาก็คือ นักศึกษาได้ความรู้จากคณาจารย์ ได้มาจากหลักสูตรต่างๆในวิทยาลัยชุมชนแล้ว แต่เวลาเข้าไปทำจริงๆเนี่ย เราเรียกว่าเป็นชุดประสบการณ์ของคนหน้างานฮะ ถ้าจะเปรียบเทียบไปแล้วนักศึกษากำลังไปทำงานกับกลุ่มสลาสลาสร้างบ้าน นักศึกษา ที่ไปฝึกงานในสภาพปัจจุบันก็คือคนที่รู้จักผสมปูนยังไงใส่ไม้ยังไงแต่เป็นสลาไม่ได้นะครับสลาคือใครสลาคือคนที่สามารถจะประเมินว่าใช้วัสดุเท่าไหร่ สามารถจะก่อสร้างด้วยงบประมาณเท่าไหร่ตัวเองจะ คิดค่าแรงค่าจ้างเท่าไหร่ถึงจะได้กำไรและแก้ปัญหาให้แก่เจ้าของบ้านนั้นด้วย เขาคือสลา ผม มีเป้าหมายอย่างเดียวครับตอนนี้นักศึกษาเป็นแค่ ถ้าจะเปรียบเทียบไปแล้วอย่าโกรธหมอเนาะ ยักนักศึกษาเป็นแค่กรรมกรผสมปูนฉาบปูนเป็น แต่การไปฝึกงานนักศึกษาต้องเปลี่ยนจากช่างฉาบปูนไปเป็นสลา อันนี้ต้องกลับไปคิดเลยนะ แล้วแต่ละจะเป็นสลาได้หรือไม่เนี่ยระยะเวลามันไม่ใช่น้อยนะฮะ จนถึงกลางเดือนกุมภาก็ประมาณแปดสัปดาห์ถึงสิบสัปดาห์เนี่ย ตอนสุดท้าย อาจารย์ในวิทยาลัยชุมชนก็ต้องมา ทดสอบหนูอีกทีนึงว่าหนูเปลี่ยน จากกรรมกรขายแรงงานไปเป็นสลาได้จริงหรือไม่ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกิดจากการไปนั่งนิ่งๆไปนั่งเป็น สิ่งแปลกปลอมอยู่ในอบตนะฮะเราจะต้องเข้าไปใส่งานอะไรงานไหนเป็นยังไงมีปากก็ถาม มีมือก็เขียนบันทึกเอาไว้แล้วตอนสุดท้ายหลังจากที่เราถามแล้วจดบันทึกเอาไว้ตอนกลางคืนเราไปนั่งดูอีกรอบหนึ่งพรุ่งนี้สงสัยกลับไปถามใหม่ มันก็จะได้ครบเลยครับสุจิปุรินะครับฟังคิดถามเขียนอย่างนี้จบเลยฮะรัฐประศาสนศาสตร์ถ้าน้องทำได้แบบนี้ยังจะดีกว่ารัฐประศาสนศาสตร์ที่จบจากมหาวิทยาลัยห้องแถวในต่างประเทศครับ นะครับผมบอกตรงนี้เลยเนาะนี่คือเคล็ดลับข้อที่สองนะครับเคล็ดลับข้อที่สามที่อยากเอาไฟฉายไปส่องคือ ในแต่ละท้องถิ่นนั้นเขาอาจจะทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนาะ แต่คนไทยทำร้อย ทำร้อยพูดสิบ เวลาจะให้อธิบายอะไรก็จะอธิบาย น้ำท่วมทุ่งนะครับอย่างยกตัวอย่างเลยอย่างยกตัวอย่างเลยนะครับผมเป็นอบตแห่งหนึ่งก็มีผลงานอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนาะ มีผลงานอะไรไปเยอะแยะไปหมดเลยแต่มีคนถามว่าผลงานที่นายกอบจภูมิใจที่สุดคืออะไร นะครับ ถ้าเป็นนายกอบตชื่อชาตรีบอกว่าผมทำให้ลูกหลานของคนตำบลนี้ มีงานทำไม่ต้องไปเชียงใหม่ สมมติเนาะโอ้โหแค่วันนี้ได้หลายอย่างเลย ทำร้อยพูดสิบ แต่ทำร้อยเวลาเขียนออกมาเป็นรายงานเขียนได้แค่หนึ่งฮะเขียนได้แค่หนึ่ง เวลาไปทำรายงานผลงานของอบตอะไรก็แล้วแต่มีแต่รูปภาพไม่ได้มีบอกเลยว่าคิดอะไรทำอะไรแล้วไปสู่ผลลัพธ์อะไร ตรงนี้นักศึกษาที่เรียนวิชารัฐประศาสนศาสตร์ สามารถจะกระโดดเข้าไปช่วยอบตสรุปผลงานของเขาในรอบสามเดือนหกเดือนหรือหนึ่งปีได้เลยนะครับ ผมก็มีไฟฉายให้ส่องอยู่เพียงเท่านี้ เรื่องแรกก็คือความสำเร็จนั้นเกิดกับคน นักศึกษาไปฝึกงานกับเขาก็ต้องเป็นกัลยาณมิตรเป็นคนที่เขาเรียกใช้ง่าย นะครับ เราอย่าทำเป็นคนที่มีความรู้ เต็มตัวมีอะไรก็กระโดดเข้าไปนะครับ เรื่องที่สองก็คือประสบการณ์ของคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นที่ทำให้เขาเป็นสลาในงานนั้น นักศึกษาก็ต้องไปเลียนแบบ